สวัสดีค่ะ และวันนี้เราอยู่กับ Dengo เครื่องดูดพลังเทอร์โบค่ะ Dengo Cleaner ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องดูดธรรมดานะคะ เพราะตัวนี้เขาเป็นมากกว่าแค่เครื่องดูดฝุ่นค่ะ เพราะเขาดูดได้ทุกอย่างจริงๆ และดูดได้ทุกที่ด้วย ไม่ว่าคุณจะดูดสุญญากาศค่ะ ดูดขนสัตว์ค่ะ ดูดเศษอาหาร ดูดสิ่งสกปรกบนรถ บนพรม บนถนนตรงไหน คุณได้หมดเลย และวันนี้เรามาสาธิตให้คุณดูกันแบบจังๆเลยค่ะ ว่าเวลาเราดูดฝุ่นเนี่ย เฮ้ย ดูดเศษอาหารแบบนี้นะคะ เราดูดได้จริงหรือเปล่าอ่า Dengo Cleaner เขาใช้งานง่ายมากๆ เพียงแค่เปิดปุ่มตรงนี้นะคะ เครื่องเขาจะทำงานทันที โอ้โห คุณผู้ชมขอโทษนะ ปกติดิฉันน่ะเป็นคนไม่ค่อยทำความสะอาดนะคะ แต่พอมาเจอเจ้าเครื่องนี้รู้สึกว่าการทำความสะอาดอ่ะเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ถ้าเรามาเจอซอกแบบนี้ เฮ้ยทำยังไงดี เราจะใช้มือเกี่ยวมาก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยดูดไม่ค่ะ Dengo Cleaner นะคะ บอกแล้วค่ะว่าเขาคือเครื่องดูดพลังเทอร์โบที่เป็นมากกว่าเครื่องดูด เรามีนี่ค่ะ หัวเสียบแบบนี้ใช้งานง่ายอ่าแล้วก็เปิดแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม ขอโทษนะ คุณไม่ต้องมีแม่บ้านอีกต่อไป เพียงแค่คุณมี Dengo Cleaner ตัวนี้นะคะ นี่ โอ้โห จะดูดจะพรมตรงไหนได้หมดเลย เฮ้ย เบาะหนังอย่างนี้ มันดูดง่าย มันดูดง่ายหรือเปล่า และนอกจากนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูดเฮ้ยตามซอกต่างๆ ที่ซอกเล็กๆได้ไหม คุณคะโอ้โห ดูดหมดไม่สนลูกใครนะคะ ดูดหมดไม่สนลูกใคร เขาสามารถใช้งานได้ง่าย คุณพกพาไปไหนก็สะดวกค่ะ เพราะว่าเขานี่ค่ะ เขาเสียบด้วย ยู เอส บี ค่ะทุกคนค่ะ เกิดว่าใครอยากได้แล้วตอนนี้คุณรีบกดสั่งเลย แต่ก่อนจะกดสั่งค่ะ ตอนนี้วันนี้เรามีโปรโมชั่น บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้ดีที่สุดอ่าและขอบอกเลยนะคะว่าวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเราไม่ขาย แต่ก่อนจะไปพูดราคา ขอบอกของแถมมันก่อนเลยค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ Dengo Cleaner ของเราคุณจะได้นี่ค่ะ เป็นหัวแปรงของเรานะคะ ไปถึง ห้า หัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พร้อมกับสายชาร์จ ยู เอส บี ที่คุณสามารถชาร์จได้ทุกที่อีกหนึ่งสายค่ะ และนี่ค่ะ กระเป๋าแบบนี้นะคะ ถือพกพาไปไหนก็สะดวกสบายค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ คุณจะได้ไปในราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ พร้อมบริการนะคะ เก็บเงินปลายทางฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าสินค้ามีปัญหา คุณสามารถส่งเคลมได้ที่เซเว่นใกล้บ้าน หมดแล้วหมดเลยตอนนี้กดจิ้มลิงก์นะคะ หรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจทิ้งไว้ได้เลยค่ะ